ด้านกลุ่มนปชนั้นก็พร้อมสนับสนุนคำแถลงการของนายกรัฐมนตรีนะคะโดยเฉพาะการเปิดพื้นที่ให้มีการเจรจาเพราะจะเป็นทางออกที่ดีกับทุกฝ่ายค่ะเราจะไปติดตามจากคุณสถาพรด่านขุนทศนะคะรายงานสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะคุณสถาพรคะ
คุณพิมนาราครับความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหลังจากที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการออกแถลงการเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับซึ่งผู้ชุมนุมนั้นก็มีท่าทีที่สนับสนุนกับคำแถลงการของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะในประเด็นที่ บอกว่าจะให้มีการเปิดเวทีเพื่อการเจรจานะครับซึ่งก็มองว่านี่จะเป็นทางออกที่ดีกับทุกฝ่ายครับ บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มนปชในช่วงบ่ายนั้นคึกคักมากขึ้นนะครับซึ่งก็ยังมีมวลชนนั้นทยอยเข้าสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่องและยังมีการแสดงดนตรีเพื่อผ่อนคลายจากสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นสลับกับการปราศัยของแกนนำนปชจากจังหวัดต่างๆที่เห็นด้วยกับ การแถลงการของนายกรัฐมนตรีที่ขอให้ผู้ชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณยุติการชุมนุมคืนสถานที่ราชการและการที่รัฐบาลจะเปิดเวทีพูดคุยเพื่อหาทางแก้ปัญหาที่เป็นการยอมรับของทุกฝ่ายมองว่านี่จะเป็นทางออกที่ดีกับทุกฝ่ายครับ แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีของแกนนำนปชเกี่ยวกับการแถลงของนายกรัฐมนตรีนะครับแต่นายสมหวังอัศราศรีรองประธานนปช ก็บอกกับทีมข่าวไทย พี บี เอส นะครับว่าแถลงการของนายกรัฐมนตรีสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการความสงบสุขของประเทศกลับคืนมา แต่เมื่อถามถึงความหวังที่จะมีการเจรจากันระหว่างนายกรัฐมนตรีกับนายสุเทพรองประธานนปชบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ครับเพราะหลังจากแถลงการของนายกรัฐมนตรีจบลงโฆษกของผู้ชุมนุมที่เห็นต่างทางการเมืองนั้นก็ได้กล่าวไม่รับข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีและเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ยอมรับว่าจะไม่มีทางออกให้กับสถานการณ์ที่วุ่นวายครับ ครับและแม้ว่าทางผู้ชุมนุมนั้นจะมีท่าทีที่ยอมรับกับคำแถลงการของนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนจากท่าทีของแกนนำนะครับซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันในช่วงของการแถลงการประจำวันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับคุณพิมนาราครับ
ค่ะขอบคุณคุณสถา